ชายโชคดี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่เชิงเขาชายป่าแห่งหนึ่งตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์เทวดาองค์หนึ่งได้เหาะลงมาเที่ยวเล่นแล้วก็บังเอิญสิงโตตัวหนึ่งผ่านมาเห็นเทวดาก็นึกว่าเป็นมนุษย์จึงรีบปรี่เข้ามาจะกัดกินเทวดาก็โกรธมากเลยสาปสิงโตตัวนั้นให้เป็นหินอยู่ที่เชิงเขาในป่าตรงนั้นเอง เทวดาได้ประทานพรไว้ข้อหนึ่งว่า ถ้าหากมีใครมากราบไหว้บูชาสิงโตหินนี่เมื่อไร คนนั้นก็จะมีโชคลาภได้เพชรพลอยที่ร่วงออกมาจากปากสิงโต แต่จะมีโชคลาภไปแต่พอดีพอดีพอสมควร ถ้าหากโลภมากคนนั้นก็จะประสบแต่โชคร้ายทันที แล้วเทวดาก็เหาะขึ้นสวรรค์ไป แล้วก็ได้มีชายยากจนเข็ญใจคนหนึ่งเข้ามาในป่าเพื่อตัดฟืนเขาเข้ามาลึกกว่าวันอื่นๆจนมาถึงเชิงภูเขาก็ได้มาพบสิงโตหิน ชายคนนี้มีสัมมาคารวะดีเขานึกว่าสิงโตหินนี้คงจะมีหน้าที่พิทักษ์รักษาป่า ซึ่งมีคุณต่อตัวเขาทำให้เขาได้มีกินมีใช้เพราะได้มาตัดฟืนในป่าไปขาย ดังนั้นเขาจึงเข้ามาทรุดลงนั่งกราบไหว้ด้วยความเคารพ แล้วก็เก็บดอกไม้ป่าที่สวยงามมาปักบูชาลงที่แทบเท้าของสิงโต ทันใดนั้นสิงโตก็อ้าปากออกมาแล้วก็มีเพชรพลอยส่องแสงแวววาวดุจดวงดาวร่วงออกมาจากปากของสิงโต ชายเข็ญใจเหลือบเห็นก็ดีใจและคิดว่า สิงโตหินคงอยากให้เพชรพลอยเราจึงได้ปรากฏให้เราเห็นเช่นนี้ เมื่อคิดแล้วเขาก็เอื้อมหยิบเพชรพลอยที่ร่วงนั้นและที่ค้างอยู่ในปากสิงโตมาใส่ย่ามไว้อย่างมิดชิด ตั้งแต่นั้นเขาก็เป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีทันทีเพราะเขาได้ขายเพชรพลอยได้เงินมาซื้อบ้านหลังใหญ่ซื้อของกินของใช้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์แล้วก็ยังมีเงินเหลือไว้ทำทุนต่อไปอีกภายภาคหน้า และหลังจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งพยายามมาประจบถามว่าเขาร่ำรวยจากอะไร เขาจึงได้บอกไปตามตรงว่า เขาได้ลาภมหาศาลนี้มาจากสิงโตหินที่เชิงภูเขากลางป่าเพราะเขาได้ไปกราบไหว้บูชาจึงได้ลาภนั้นมา ชายนั้นก็เข้าไปในป่าไปหาสิงโตหินนั้นแล้วก็ได้ทำตามที่ชายตัดฟืนบอกเล่าทุกประการ ทันใดนั้นสิงโตก็อ้าปากแล้วก็มีเพชรพลอยส่องแสงแวววาวร่วงหล่นออกมาจากปากสิงโตนั้น พอเขาได้เห็นดังนั้นก็ดีใจจนมือสั่นรีบโกยของมีค่าใส่ย่ามทันที และด้วยความโลภมากเขาจึงล้วงมือเข้าไปในคอสิงโตเพื่อจะควานหาเพชรพลอยอีก แต่ทันใดนั้นสิงโตหินก็หุบปากลงงับแขนชายโลภมากนั้นไว้ เขาจึงติดอยู่ที่ปากสิงโตหินอยู่นานหลายวันแล้วก็ไม่มีใครผ่านมาช่วย เขาหิวโหยมากอาหารก็ไม่มีข้าวก็ไม่ได้กินสักคำ น้ำสักหยดก็ไม่ได้ดื่ม มีแต่เพชรพลอยในย่ามที่ไม่ใช่ของกิน แม้ว่ามันจะสวยงามและมีราคาแพงเพียงใดก็กินไม่ได้ และในไม่ช้าชายโลภมากก็สู้ผอมลงผอมลงและตายไป พอเขาตายไป พวกสิงสาราสัตว์ก็มาคาบร่างเขาเอาไปกิน และตั้งแต่นั้นมาสิงโตหินนั้นก็ไม่ได้อ้าปากอีกเลยเพราะตอนนี้ดวงวิญญาณของชายโลภมากได้มาสิงอยู่ในสิงโตนี้แทนแล้วและมันก็หวงเพชรนิลจินดานั้นมากไม่ต้องการให้ใครได้ไป ต่อมาชายเข็ญใจที่ได้กลายเป็นเศรษฐีคนนั้นเขาได้ระลึกถึงคุณของสิงโตจึงได้จัดเครื่องบูชามากราบไหว้เมื่อเขาเห็นย่ามบรรจุเพชรพลอยตกอยู่แทบเท้าสิงโตหินก็นึกตามประสาซื่อๆว่า โอ้ สิงโตหินให้ลาภเราอีกแล้ว และเขาก็กราบไหว้ขอบคุณสิงโตผู้มีคุณ และจากนั้นก็ได้หยิบย่ามบรรจุเพชรพลอยนั้นขึ้นไปบนเกวียนของเขากลับไปสู่บ้านหลังใหญ่โตและแสนสุขสบายของตน สมบัติล้ำค่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กหญิงคนหนึ่งเธอเป็นบุตรหญิงของแม่ม่ายที่ยากจนซึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆที่ริมป่าใหญ่ เด็กหญิงเล็กๆคนนี้ไม่มีพี่ชายน้องชายไม่มีพี่สาวน้องสาว ที่จะพูดคุยหรือเล่นด้วย เธอมีเพียงแค่ต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้และนกต่างๆ ในวันที่มีอากาศหนาวจัดๆครอบครัวยากจนนี้จึงอดอยากมากเด็กหญิงได้เกิดความคิดขึ้นในวันหนึ่งว่าเธอควรจะเข้าไปในป่าและพยายามหาขุมทรัพย์สมบัติเมื่อพบขุมสมบัติแล้วเธอก็จะนำมาให้แม่ของเธอ เด็กหญิงคิดว่า เราจะต้องพบทรัพย์สมบัติแน่ๆ ถ้าเพียงแต่เราได้พบกับเทวดาหรือนางฟ้าในป่าและเราก็จะได้อธิบายให้เทวดาหรือนางฟ้าฟังว่าเรามีมารดาที่ยากจนและต้องทำงานหนักเพื่อจะหาเงินค่าอาหารมาเลี้ยงเราและถ้าเราบอกไปอย่างนี้นางฟ้าก็คงจะใจดีและก็จะบอกที่ซ่อนขุมทรัพย์ในป่าให้เรา ในวันต่อมาเมื่อแม่ใช้ให้เด็กหญิงไปเก็บฟืนมาก่อไฟ เด็กหญิงจึงเดินลึกเข้าไปในป่าเข้าไปมากกว่าที่เคยเดินมาก่อน เธอไม่ตกใจอะไรเลยเพราะอยากได้ทรัพย์สมบัติและตลอดเวลาเด็กหญิงก็จะพูดว่า สวัสดีจ้ะต้นไม้ และเธอก็ถามต่อไปว่า ต้นไม้มีอายุเท่าไหร่หรอจ๊ะและเธอรู้ไหมจ๊ะว่าสมบัติซ่อนอยู่ที่ไหน เมื่อเธอเห็นต้นไม้และดอกไม้เล็กๆที่บานอยู่ริมทางเธอก็จะพูดว่า พวกเธอรู้ไหมจ๊ะว่าเทวดานางฟ้าเขาอยู่ที่ไหนกันฉันมีอะไรจะบอกเขา และเมื่อพูดจบเด็กหญิงเล็กๆก็เดินต่อไป ทันใดนั้นเองเธอได้มองเห็นนางฟ้าซึ่งมีปีกสีขาวประดับเพชรเป็นนางฟ้าองค์เล็กๆนั่งอยู่ในดอกเห็ดดอกใหญ่ เด็กหญิงรีบปรีเข้าไปหาและพูดขึ้นว่า เธอจะบอกฉันได้ไหมจ๊ะว่าฉันจะไปหาทรัพย์สมบัติให้แม่ของฉันได้ที่ไหน ได้โปรดกรุณาหน่อยเถิดเพราะว่าแม่ของฉันจนมากและฉันก็ไม่อยากให้แม่ต้องทำงานหนักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เมื่อนางฟ้าได้ฟังเช่นนั้นก็ยิ้ม นางคิดในใจว่า เจ้าเด็กน้อยนี้ช่างเป็นเด็กที่กตัญญูเหลือเกิน ในภายภาคหน้าเธอจะสามารถเลี้ยงดูแม่ได้ และด้วยความขยันขันแข็งของแม่นั้นก็จะทำให้แม่มีทรัพย์สมบัติมากมายหลังจากนี้ต่อไป แต่ว่าเธอจะต้องรู้สิ่งสำคัญบางอย่างเอาละเราจะบอกสิ่งสำคัญนี้แก่เธอ เมื่อนางฟ้าคิดเช่นนั้นแล้วก็ได้ตอบเด็กหญิงไปว่า อ๋อทรัพย์สมบัตินะหรือ เธอจะมาหาทรัพย์สมบัติในป่านี้ทำไมจ๊ะ เพราะคุณแม่ของเธอมีทรัพย์สมบัติอยู่แล้วนี่ และนางฟ้าก็ได้หายไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางต้นไม้สูงๆที่ขึ้นอยู่ตามลำธารเล็กๆใกล้ๆนั้น เด็กหญิงได้ฟังแล้วก็งงมากจริงๆเธอคิดว่า เอ๊ะทำไมแม่จึงไม่บอกให้เรารู้บ้างถึงเรื่องทรัพย์สมบัติที่แม่มี หรือว่านางฟ้าต้องเข้าใจผิดแน่ๆเมื่อคิดเช่นนั้นแล้วเธอก็เดินกลับไปบ้านอย่างโศกเศร้า เธอเดินไปตามริมทางข้างลำธารนั้นและกลับไปถึงกระท่อมอย่างปลอดภัย เมื่อแม่ได้เห็นแม่ก็วิ่งเข้ามากอดอย่างตื่นเต้น ลูกรักลูกไปถึงไหนมาจ๊ะทำไมลูกไปนานจัง แม่ของเด็กหญิงพูดแล้วก็กอดลูกไว้แน่น แม่กลัวว่าหนูจะหลงทางไปในป่าดีแล้วล่ะที่ลูกกลับมาอย่างปลอดภัย ไหนเล่าให้แม่ฟังสิว่าลูกไปทำอะไรมาบ้าง เมื่อเป็นเช่นนั้นเด็กหญิงจึงได้เล่าเรื่องราวให้แม่ได้ฟังและเล่าว่านางฟ้าได้พูดอะไรบ้าง เมื่อผู้เป็นแม่ได้ฟังเช่นนั้นแล้วก็ตอบเด็กหญิงว่า นางฟ้าได้พูดถูกแล้วจ้ะลูกรัก แม่ของเด็กหญิงบอกอย่างอ่อนโยนและพูดต่อไปว่า เพราะว่าลูกคือทรัพย์สมบัติของแม่นั่นเองลูกคือทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าของแม่ ต่อไปนี้ทั้งแม่กับลูกเราจะไม่มีวันลำบากอีกแล้ว และหลังจากนั้นเนื่องจากความขยันขันแข็งของผู้เป็นแม่ทำให้นางได้พบรักกับพ่อค้าชาวต่างเมืองซึ่งเป็นเศรษฐี เศรษฐีผู้นี้เป็นคนดีมาก เขาได้รับเลี้ยงเด็กหญิง และแต่งงานกับหญิงม่าย เด็กหญิงจึงโชคดี ได้เติบโตอยู่ในครอบครัวของเศรษฐี ผู้เป็นเศรษฐีก็ได้สอนเรื่องการค้าขายให้แก่เด็กหญิง ทำให้เด็กหญิงมีหัวทางด้านการค้า และทำให้เธอสามารถต่อยอดการค้าขาย เพิ่มจำนวนทรัพย์สมบัติมากมายให้แก่ครอบครัว นกกระจอกกับกา นกกระจอกนั้นมีธรรมชาติที่ช่างพูด พูดจุกจุกจิกจิกได้ตลอดทั้งวัน และบางครั้งในเวลากลางคืนที่มันกำลังจะเข้านอน ส่วนกาพูดได้แค่คำว่า กา ได้คำเดียวเท่านั้น ในวันแรกที่นกกระจอกรู้จักกับกานั้น เป็นเวลาเย็นวันหนึ่ง กาเป็นคำเดียวที่กาพูดออกมา เมื่อนกกระจอกมาเยี่ยมตน เธอสบายดีหรือ นกกระจอกเริ่มต้นทักทาย ฤดูฝนคราวนี้น่าสุขสบายจริงๆนะ แม้ว่าเราพวกนกจะไม่ใคร่ชอบเท่าหน้าหนาวที่แสนสบาย แต่ยอดไม้อ่อนๆที่ผลิในหน้าฝนนั้นมีรสหวานจริงๆ ตัวหนอนอ้วนๆก็มีมากและหาได้ง่าย เธอคิดเหมือนฉันไหม กา กาพูด ดูแม่นกสีน้ำเงินตัวนั้นสิ มีลูกเล็กๆน่ารักอยู่รวมกัน3ตัวด้วยกัน นกกระจอกเริ่มต้นพูดเรื่องต่อไปอีก และชะเง้อหัวเล็กๆของตนโผล่เข้าไปดูนกสีน้ำเงินตัวนั้น ดูพวกลูกเล็กๆของเราสิ น่าขันจริงๆ ขนเพิ่งขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ ดูยังเป็นขนนกอ่อนๆอยู่มาก แต่ปากของเขาช่างกว้างเสียจริงๆ น่าขันจะตายไป แม่นกสีน้ำเงินพูดกับนกกระจอก ที่ลูกนกพวกนี้มีปากเบ้อเริ่ม แต่ตัวยังเล็กนิดเดียว ตลกแท้ๆ ที่ตัวโตไม่ทันกับปากโต เธออยู่ใกล้ๆกันเคยสังเกตบ้างไหม แล้วนึกขันบ้างไหม แม่นกสีน้ำเงินถามนกกระจอก ตลกจริงๆ ที่ตัวโตไม่ทันกับปากโต พวกเขาคงจะกินเก่งมาก จึงทำให้ปากโตก่อน น่าจะเป็นอย่างนี้นะแม่นกสีน้ำเงิน อ๋อ นั่นน่ะสินะ ฉันก็ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย ตัวฉันเองก็ได้แต่หัวเราะลูกของฉัน ที่เกิดมาก็ดูอัปลักษณ์อย่างนี้ <laughs> เมื่อนกกระจอกได้พูดคุยกับแม่นกสีน้ำเงินเสร็จแล้ว เธอก็หันไปพูดกับกาว่า เธอว่ายังไงบ้างล่ะ น่าตลกไหม เมื่อกาได้ยินแล้ว ก็ได้เพียงแต่ตอบกลับว่า กา และทั้งสองก็ได้บินไปต่อยังสวนแห่งหนึ่ง ที่สวนนั้นเป็นไร่ถั่วเขียว โอ้ ฉันชอบกินถั่วเขียวอ่อนๆจริงๆ ฉันจะกินมันได้ทุกๆมื้อตลอดกาล อาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็น และอาหารว่าง ฉันไม่เคยนึกเบื่อถั่วเลย มันหวานมาก และอร่อยจริงๆนะ เมื่อกาได้ยินเช่นนั้น ก็ตอบกลับว่า กา แล้วนกกระจอกก็พูดต่อไป โอ้ดูพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกกลับไปหลังภูเขานั้นสิเธอฉันไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเวลาจะล่วงเลยไปเร็วขนาดนี้ไม่ทันไรเลยก็จะค่ำเสียอีกแล้ว นกกระจอกพูดพลางกระโดดหยองแยงหยองแยง นี่ถ้าสามีของฉันกลับมาถึงบ้านก่อนฉันกลับแล้วก็เขาจะต้องพูดติเตียนฉันตามเคยอีกแน่ว่าฉันคงออกมาเที่ยวนินทากับใครๆอีกแล้วจึงกลับเข้าไปช้าแต่จะทำอย่างไรล่ะเมื่อใครได้มาอยู่กับเธอใครคนนั้นก็ต้องลืมเวลาที่ผ่านไปเพราะว่าเธอน่ะฉลาดหลักแหลมนักคราวหน้าฉันคงจะต้องจัดงานเลี้ยงเธอจะต้องไปให้ได้นะฉันจะเชิญเธอมาคนแรกเลยล่ะเพื่อนๆของฉันคงจะดีใจมากที่ได้รู้จักกับเธอวันนี้ฉันขอลาแล้วนะไปก่อนละ กาก็ไม่มีคำพูดอื่นอีกนอกจากคำว่า กา และในวันรุ่งขึ้นนกกระจอกตัวนั้นก็ออกแวะไปคุยกับเพื่อนๆทั้งหมดที่เธอรู้จักโดยไม่เหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งวันว่ากาตัวนั้นเป็นเพื่อนที่คุยได้สนุกสนานถูกคอกับเธอที่สุดตั้งแต่เธอได้เคยพบมา โชคดีโชคร้าย นายชัยเป็นชาวสวนครอบครัวของเขายากจนมาก เมื่อเขาอายุได้20 ปีลุงของเขาซึ่งร่ำรวยได้เขียนจดหมายจากร้านใหญ่โตของเขาในเมืองหลวงเพื่อชวนเขาไปทำงานด้วยกันนายชัยจึงถือห่อผ้าเดินไปคอยขึ้นรถประจำทาง เมื่อเขามารออยู่ข้างแอ่งน้ำใกล้ถนนใหญ่ที่มีร่มไม้และลมพัดไหวเขาได้ดื่มน้ำแล้วก็ล้มลงนอนพักศีรษะหนุนห่อผ้าและหลับไป ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่ายังอีกนานจึงจะมีรถประจำทางผ่านมา และไม่ไกลนักก็เป็นทางเดินของคนซึ่งแยกออกมาจากถนนใหญ่ทำให้มีคนเดินผ่านไปผ่านมา ในขณะนั้นมีแม่ม่ายคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นนายชัยนอนหลับก็รำพึงว่า เขาช่างหลับง่ายดูน่าสุขสบายแท้ๆ พูดจบแล้วก็เดินเลยไป แล้วก็มีพระองค์หนึ่งเดินผ่านมาเห็นนายชัยนอนหลับท่านก็พูดขึ้นว่า นี่ทำไมเขามานอนอย่างนี้จะเกิดอันตรายเอาได้ เมื่อพูดแล้วพระท่านก็หาอะไรมาบังให้เขาเพื่อให้เขานอนได้อย่างเป็นสุขแล้วท่านก็เดินผ่านไป พร้อมกับคิดว่า วันนี้เราไปเทศเรื่องความไม่ประมาทดีกว่า และไม่นานนักก็มีหญิงชราเศรษฐีคนหนึ่งนางไม่มีบุตรได้เดินมาเห็นนายชัยนอนหลับอยู่ก็นึกเอ็นดูจึงนึกอยากจะได้เอามาเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรมและให้เป็นทายาทสืบต่อไป คือเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติของนางนั่นเองแต่พอสามีของนางซึ่งเดินตามมาได้ทราบความคิดของภรรยาจากการปรึกษาหารือกันในตอนนั้นเขาก็ได้คัดค้านเขาได้บอกว่า เราไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ประวัติเขาเป็นมาอย่างไรหัวนอนปลายเท้าเขามาอย่างไร เราจะยกสมบัติให้เขาง่ายๆได้อย่างไร เธอนี่ก็ช่างใจง่ายเสียจริง เมื่อเป็นเช่นนั้นภรรยาจึงตามใจสามีและเดินจากไป และสักพักแม่ไก่แดงตัวใหญ่ได้เดินออกมาจากไร่ใกล้ๆนั่นเองมันเดินมาที่ร่มไม้ริมทานตามทางที่มันเคยเดินแม่ไก่มองไม่เห็นนายชัยมันได้คุ้ยเขี่ยอาหารใกล้เข้ามาพอมันเห็นเขาก็ตกใจ คิดว่าสิ่งใหญ่โตที่นอนนิ่งอยู่นี้อาจจะเป็นอันตรายกับมัน พอดีกับนายชัยกำลังพลิกตัวเขายังคงหลับสนิท แม่ไก่จึงรีบวิ่งกลับเข้าไปไร่ที่มันอาศัยอยู่นั้น และอีกไม่นานก็มีสาวสวยคนหนึ่งเดินมากับบิดาของนางพวกเขาร่ำรวยมากและต้องการผู้ดูแลผลประโยชน์ของตระกูลโดยจะคิดเงินเดือนให้อย่างงาม หญิงสาวแสนสวยมาหยุดยืนใกล้ๆที่นายชัยหลับอยู่ ในใจของเธออยากได้เขาไปทำงานให้บิดาแต่เธอไม่กล้าปลุกเขาและไม่กล้ายืนอยู่ที่นั่นนานๆเพราะจะเป็นที่ติเตียนได้เพราะว่าเธอเป็นหญิงสาว ในขณะนั้นถ้านายชัยตื่นมาพบกับเธอเขาก็จะได้ทำงานที่มีกิจการมั่นคงและได้เงินมากแต่เขาก็ยังคงหลับต่อไป โชคดีของนายชัยจึงได้ผ่านไปอีก และอีกสักครู่หนึ่งก็มีหัวขโมย3 คนเดินเข้ามาที่นายชัยนอนหลับเพื่อจะขโมยห่อผ้าของเขาเพราะว่าพวกหัวขโมยคิดว่าคงมีเงินอยู่ในห่อนั้น คนหนึ่งได้ชักมีดขึ้นเพื่อจะฆ่านายชัยถ้าเขารู้สึกตัวและต่อสู้ แต่ในขณะนั้นมีสุนัขตัวหนึ่งเดินเข้ามาดื่มน้ำมันได้เหลือบเห็นขโมยซึ่งแต่งตัวไม่เรียบร้อยก็ได้เห่าดังๆตามสัญชาตญาณทำให้ขโมย2 คนกลัวคนที่เดินไปมาไม่ห่างจากที่นั้นจะเข้ามาเห็นพวกตนจึงหาทางหลบหนีกันไป ดังนั้นโชคร้ายของนายชัยจึงได้ผ่านพ้นไป และทันใดนั้นเองนายชัยก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นพอดีกับมีรถประจำทางแล่นมาถึงเขาจึงได้ขึ้นรถนั้นไป โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าขณะที่เขานอนหลับนั้นได้มีทั้งโชคดีและโชคร้ายมาถึงตัวเขา